ซื้อสินค้านะได้ตัวสินค้ามา ถ้าเป็นการซื้อหรือได้มาที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยซื้อหรือได้มาที่เกิดขึ้นในประเทศนะฮะ ตุกคุณก็จะต้องบันทึกด้วยราคาทุนนะ ราคาทุนให้ได้ซึ่งมาซึ่งตัวสินค้า เพราะฉะนั้นตัวราคาทุนของตัวสินค้าเนี่ยถ้าเกิดซื้อในประเทศเนี่ยนะมันก็จะมีตัวราคาตามใบกำกับภาษี แล้วถ้ามีค่าขนส่งบวกเข้ามา เจ้าตัวค่าขนส่งเนี่ยจะถือเป็นต้นทุนของสินค้าด้วยไหมครับ ค่าขนส่งเป็น เพราะฉะนั้นตัวต้นทุนของตัวสินค้าที่ ซื้อมาในประเทศเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวต้นทุนของตัวสินค้าเองนะครับตาม invoice บวกด้วยรายจ่ายให้ได้มาซึ่งตัวสินค้า รายจ่ายให้ได้มาซึ่งตัวสินค้ามาถึงอะไร ถึงมือมือเราในคลังสินค้า อันนี้คือซื้อในประเทศนะ ส่วนในกรณีที่ที่ในการซื้อที่เป็นซื้อที่ได้มาจากต่างประเทศ การที่ซื้อโดยนำเข้ามาจากต่างประเทศ เจ้าตัวต้นทุนเนี่ยของตัวสินค้าเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยราคานะตาม commercial invoice ราคาตามใบขนขาเข้าเข้ามา บวกด้วย freight นะ ค่าขนส่ง บวกด้วยประกันภัยที่เกิดขึ้นในล็อตนั้นหรือในการนำเข้ามาในตัวสินค้าใส่คอนเทนเนอร์เข้ามา แล้วก็ มาพิจารณาในตัวที่เป็นภาษีนะ ภาษีที่ขอคืนไม่ได้เนี่ย จะเข้าเป็นอะไรครับ เป็นต้นทุนของสินค้า แต่ถ้าภาษีที่สามารถขอคืนได้ อันนี้ไม่ต้องนำเข้ามาเป็นต้นทุนของตัวสินค้า แล้วพอได้ตรงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะต้องไป ทำการที่จะ ขนถ่าย ขนถ่าย จากอะไร จากท่าเรือ ขึ้นเข้ามาถึงอะไร ถึงบริษัทเราในคลังสินค้าของเรา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะบันทึกราคาด้วยแหละครับ ซี ไอ เอฟ อะ Cost Insurance แล้วก็ freight ที่เกิดขึ้น เข้าสะสมเข้าไปตัวให้ตัวสินค้าที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศไปถึงมือเราที่โรงงานเลย นั่นก็คือการสะสมต้นทุนเข้าไป ในกรณีที่คุณซื้อเข้ามาแค่เพียงอะไรหนึ่งชนิด มันก็เอาต้นทุนรวมฮะหารด้วยปริมาณของชนิดของสินค้าที่เรานำเข้ามาชนิดเดียวถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเกิดประเด็นเหตุปัจจัยว่าการนำเข้าสินค้าตรงนี้มีการนำเข้ามากกว่าหนึ่งชนิด เช่น ในตู้คอนเทนเนอร์มีทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด ในตัวราคาทุนของแต่ละชนิดใน ยี่สิบ ชนิดก็ใช้ราคาตาม commercial invoice แต่ไอ้ตัวที่เป็น freight กับ insurance เนี่ยคุณต้องหา cost driver ตัวผลักดันหรือเกณฑ์ในการที่จะปัน ตัว freight กับ insurance เข้าไปในต้นทุนของสินค้าใน ยี่สิบ ชนิดนั้น ซึ่งใน ยี่สิบ ชนิดนั้นน่ะเกณฑ์คุณต้องหาเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ ในการที่จะปันเข้าไป นะครับ